สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวบุษรินดิงค่ะ รหัส ศูนย์ศูนย์เก้า วันนี้จะมาทำโจทย์ที่อาจารย์ได้ให้มา สาม ข้อนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเรามาทำข้อหนึ่งกันก่อนนะคะ ข้อหนึ่งก็คือ สาม นะคะ วงเล็บ สอง อาร์ นะคะ ลบด้วย ห้า นะคะ แล้วก็ส่วนด้วย ห้า นั่นเอง แล้วก็เท่ากับ สาม อาร์ ลบด้วย หก ส่วนด้วย สี่ นะคะ ทีนี้นะคะ เราจะทำการนะคะ คูณเอา สาม เนี่ยค่ะ คูณเข้าไปเลยนะคะ ก็คือสาม สอง เป็น หก อาร์ นะคะ แล้วก็นี้ สาม ห้า เป็น สิบห้า นะคะ ส่วน ห้า เหมือนเดิมนะคะ ต่อมาฝั่งด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น สาม อาร์ นะคะ ลบ หก ส่วนด้วย สี่ นะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำการนะคะ ย้ายข้างนะคะ สี่ กับ ห้า นะคะ ทีนี้นะคะ ก็จะเป็น หก อาร์ ลบ สิบห้า ส่วนด้วย เอ่อ คูณด้วย สี่ นะคะ เพราะว่าจากหารจะเป็นคูณนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สาม อาร์ นะคะ ลบด้วย หก เอ่อ คูณด้วย ห้า เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะทำการนะคะ เอาตัว สี่ นะคะ ไปคูณกับ สิบห้า นะคะ เราดึง หก ลงมาเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ หก อาร์ นะคะ ก็คือ สิบห้า หาร เอ่อ สิบห้า คูณ สี่ เป็น หกสิบ นะคะ ก็ใส่ หกสิบ หกสิบ นี้ก็จะเป็นลบนะคะ ทีนี้ อ่า อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น สาม อาร์ เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ห้า หก สามสิบ นะคะ ห้า คูณกับ หก หก ตัวนี้นะคะ เป็น สามสิบ โอเค ต่อมานะคะ เราก็จะทำการย้ายข้างนะคะ ตัวแปรอยู่กับตัวแปร ตัวเลขอยู่กับตัวเลขนั่นเองนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นดึงลงมา หก อาร์ นะคะ ลบกับ สาม อาร์ นะคะ ทีนี้เราก็จะเอา หกสิบ มาจากที่มันเป็นลบนะคะ ก็จะเป็นบวกนะคะ เป็น หกสิบ ลบกับดึง สามสิบ ลบ สามสิบ ลงมานะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะทำการนะคะ ลบกันนะคะ ก็คือ สาม ลบ เอ่อ หก ลบ สาม ก็เป็น สาม อาร์ นะคะ แล้วก็ หกสิบ ลบ สามสิบ ก็จะเหลือ สามสิบ นะคะ ทีนี้เราก็จะย้ายข้างนะคะ ก็คือเอา สาม สาม นะคะ ย้ายมาฝั่งนี้นะคะ ก็คือจากคูณก็จะเป็นหารนะคะ นี้ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้มันตัดทอนได้ไหมได้นะคะ ก็คือ สาม สาม หนึ่ง สาม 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 คูณอะไรได้ สามสิบ ก็คือ สิบ นะคะ ก็จะเป็น สิบ ส่วนหนึ่งค่ะ คำตอบข้อนี้ก็คือนะคะ เดี๋ยวเราย้ายตัวนี้ก่อน คำตอบข้อนี้นะคะ ก็คือ R นะคะ เท่ากับ สิบ ส่วนหนึ่งนะคะ นี่ นี่คือคำตอบข้อหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาทำโจทย์ข้อสองนะคะ คือสามนะคะ วงเล็บนะคะ x นะคะ ลบด้วยสี่ส่วนด้วยสี่เหมือนกันนะคะ เท่ากับห้าคูณด้วยเอ่อวงเล็บ สอง x ลบด้วยสามส่วนด้วยสามนะคะเดี๋ยวเรามาทำโจทย์นะคะ คือ เราจะเอาสามนะคะ ไปคูณกับตัวด้านในวงเล็บนะคะ คือสาม สาม x คูณเอ่อสามคูณ x ก็ได้ สาม x นะคะ สี่ สาม สิบสองนะคะ ส่วนด้วยสี่นะคะ ต่อไปนะคะก็คือตัวนี้นะคะ ฝั่งนี้เราก็จะเอาห้านะคะ ไปคูณกับตัวด้านในเหมือนเดิมนะคะ คือห้าคูณสิบเป็น สิบ x นะคะ แล้วก็ห้าคูณสามเป็น สิบห้า ส่วนด้วยสามนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะทำการนะคะย้ายนะคะ ย้ายตัวเลขนะคะ ก็คือเอาสามไปไว้ฝั่งนี้ แล้วก็สี่ไปไว้ฝั่งนี้ นะคะ ก็คือ สาม x สิบสอง คูณด้วยสามนะคะ เพราะว่าจากหารมันก็จะเป็นคูณนั่นเอง แล้วก็นะคะ มาอีกฝั่งหนึ่งนะ ก็คือ สิบ x ลบลบด้วยสิบห้า แล้วก็คูณด้วยสี่นะคะ อ่าทีนี้นะคะเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปก็คือเอาตัวสามนะคะ ไปคูณกับตัวสิบสองแล้วก็เอาตัวสี่คูณกับสิบห้านั่นเองนะคะ แล้วก็ดึง สาม x ลงมาก่อนค่ะ สาม x สามคูณสามคูณสิบสองได้สามสิบหกไหม อ่าได้สามสิบหกนะคะลบสามสิบหกโอเคก็จะเท่ากับ อันนี้ก็คือดึง สิบ x ลงมานะคะ สิบห้า สิบห้าคูณสี่ ได้หกสิบนะคะ โอเคก็จะได้แบบนี้ทีนี้เราก็จะทำการนะคะย้ายฝั่ง นะคะตัวแปรอยู่กับตัวแปรตัวเลขอยู่กับตัวเลขซึ่งมันจะได้คิดคิดคำนวณกันได้เนาะก็คือ สาม x นะคะอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ดึง สิบ x มานะคะลบอ่าตรงนี้ติดลบใส่เครื่องหมายให้ถูกต้องแล้วก็ จากนะคะจากติดลบนะคะย้ายมาก็จะเป็นนะคะบวกใช่ไหมคะก็คือสามสิบหกลบดึงไอตัวนี้นะคะลงมาเลยนี่ไอตัวนี้ ไอตัวลบหกสิบนะดึงลงมา โอเคทีนี้นะคะเราก็ทำการลบกันเลยค่ะ สามลบสิบนะคะ ก็จะเป็นติดลบ เจ็ด x นะคะ ทีนี้ฝั่งนี้ก็คือสามสิบหกนะคะลบกับหกสิบนะคะก็จะเป็นลบยี่สิบสี่นะคะ ทีนี้เราก็จะให้เหลือตัวแปรเดียวนะคะก็คือย้าย x มาฝั่งยี่สิบสี่นะคะก็คืออันนี้ก็คือลบยี่สิบสี่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ย้าย x มาก็คือจากคูณนะคะก็เป็นหารนะคะลบกับ เจ็ดนะคะ ที่อ๋อจากลบมันก็จะเป็น อ๋อมันจะถ้าสมมติว่าเครื่องหมายมันย้ายมันคือจะย้ายมาทั้งสองเลย นะคะ อ่าทีนี้มันก็ย้ายย้ายลบเจ็ดมาแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้อะค่ะ ถ้าสมมติว่าเครื่องหมายมันเหมือนกันมันก็จะเป็นบวกนะคะ ก็คือข้อนี้ก็คือจะเป็น x ก็คือ ยี่สิบสี่ส่วนเจ็ด อันนี้ก็คือคำตอบนะคะของข้อนี้ ข้อสองนะคะ เสร็จแล้วข้อสองนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาทำต่อข้อสามกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ไปดูข้อสามกันค่ะ เรามาข้อสามกันต่อนะคะทุกคน อันนี้นะคะเราก็จะทำการนะคะ เอาห้านะคะไปคูณกับตัวด้านในนะคะ ก็คือนะคะห้าคูณ x เป็น ห้า x นะคะห้าคูณสองเป็นสิบส่วนด้วยสิบสองนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะเท่ากับเอาสองนะคะไปคูณกับตัวด้านในนะคะ ก็คือสองคูณสองเป็น สี่ x นะคะ แล้วก็สองคูณหนึ่งเป็นสองส่วนด้วยสามนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบวก แล้วก็บวกด้วย หนึ่งส่วนหกนะคะ แล้วก็จะเป็นห้าดึงลงมาเลยค่ะ ทีนี้เราจะทำการย้ายตัวเลขนะคะ นี่แล้วก็ ห้า x นะคะ บวกสิบ แล้วก็เอาสามนะคะ ย้ายมาฝั่งนี้ก็จะเป็นคูณสามนะคะ อ่า แล้วก็เท่ากับ สี่ x นะคะ บวกด้วยสองนะคะ ก็ย้ายสิบสอง ย้ายสิบสองมานะคะ อ่า แล้วก็จะเป็นบวกนะคะ ส่วนด้วยหนึ่งส่วนหกนะคะ แล้วก็ทีนี้นะคะ เราก็จะทำการนะคะ คูณนะคะ ก็คือเอาห้านะคะ คูณสิบนะคะ เอาห้าคูณสิบ ก็คือดึง ห้า x ลงมา เออ เอาสามคูณสิบนะคะ เอา ห้า x ดึงลงมา สามคูณสิบเป็นสามสิบนะคะ สามสิบ อันนี้ใส่บวกนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ สี่ x ดึงลงมานะคะ สี่คูณสอง เอ้ย สิบสองคูณสองเป็นยี่สิบสี่นะคะ บวกด้วยหนึ่งส่วนหกนะคะ แล้วก็ทีนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ห้า x เหมือนเดิมค่ะ ดึงลงมากับ สามสิบ เนาะ ดึงลงมาเลยค่ะ ทีนี้เราจะทำการนะคะ ย้ายข้างนะคะ เอาหกนะคะ มาไว้ฝั่งนี้นะคะ ก็คือ คูณหกนะคะ อันนี้ก็คือคูณหกนะคะ ทีนี้ก็คือเอานะคะ เป็น สี่ x นะคะ บวกด้วย ยี่สิบสี่ บวกด้วยหนึ่งนะคะ ทีนี้นะคะ ก็คือเอานะคะ สามคูณ เอ่อ หกคูณสามสิบนะคะ ห้า x ก็คือเหมือนเดิมนะคะ หกคูณสามสิบเป็นเก้าสิบนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะเอา เอา สี่ x ดึงลงมา แล้วก็ ยี่สิบสี่ บวกด้วยหนึ่งก็เป็น ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ทีนี้นะคะ ก็จะทำการนะคะ จะย้ายฝั่งนะคะ ตัวเลขอยู่กับตัวเลข ตัวแปรอยู่กับตัวแปรนะคะ เอาไม่ใช่ อ่า ใช่แล้ว เอาตัวแปรกับตัวแปรนะคะ ก็คือ ห้า x นะคะ พอย้ายเอาดึงลงมาแล้วก็เอา สิบ x นะคะ นี้ก็คือจะเป็นลบนะคะ ทีนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็คือ ยี่สิบห้า ดึงลงมานะคะ แล้วก็ลบกับ เก้าสิบ นะคะ เพราะว่าย้ายฝั่งมาจาก บวกก็จะเป็นลบนั่นเองนะคะ แล้วก็ห้าลบสี่เป็น หนึ่ง x นะคะ แล้วก็ทีนี้ ยี่สิบห้า ลบเก้าสิบนะคะ ได้เท่าไหร่ ยี่สิบห้าลบเก้าสิบก็จะเป็น หกสิบห้านะคะ ลบหกสิบห้า อ่า ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ก็จะได้เป็นลบหกสิบห้าใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาทำต่อนะคะทุกคน ก็จะเป็นลบหกสิบห้าแล้วก็ย้ายหนึ่งมาฝั่งนี้นะคะ เราใส่ลบก่อนลืมเลย โอเค ย้ายหนึ่งมาก็จะเป็นจากคูณกับเป็นหารนะคะ อันนี้ก็คือ x นะคะ คำตอบข้อนี้ก็คือลบหกสิบห้า ส่วนด้วยหนึ่งค่ะ อันนี้ก็คือคำตอบของที่เราหากันนะคะ ก็ถ้าขอถ้าข้อไหนผิดนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้คือทำตามความเข้าใจเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย